การเป็นวง Cherry ในพศเนี่ยยากปะ
อืมมันไม่ใช่ทุกคนที่จะเตะลูกโทษนี้เข้าอ่ะพี่
พอเราเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วมันมันใช้เวลาทั้งหมดกี่ปี เขินกันไปเขินกันมาเชื่อป่ะตายไปแล้วยังไม่รู้เลยว่ากูรักมึงจริงเปล่าก ลับมาบอกวิธีฉันก่อนมาสอนฉันก่อนวิธีการอยู่ และนี่คือรายการใครอยู่ในเพลงนะครับ
ใครอยู่ในเพลง
แล้ววันนี้เราอยู่กับพลังวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง มีเพลงที่เรียกว่าค่อนข้างจะลึกซึ้งแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหยียบใจใครหลายๆคนสำหรับคนที่อาจจะไม่เก่งในการเรื่องการอยู่คนเดียวนะครับยินดีต้อนรับ Cherry ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีหลายคนบอกว่าเวลาดูใครอยู่ในเพลงเนี่ยบางทีเนี่ยเขากลับไปฟังเพลงแล้วมันรู้สึกไม่ค่อยเหมือนเดิมแจ็คบุคคลชัยภูมิ
ครับ ใช่ครับพี่
เรียนที่ไหนสารคาม
เอ่อหมายถึงว่าเรียนมหาลัยอ่ะพี่
ใช่
เรียนเรียนที่มหิดลด้วยกันครับทั้งคู่เลยทั้งคู่เลย
ก็คือเรามาจากชัยภูมิเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วมาเรียนที่มหิดล
ใช่ครับ
ตั้งใจเลยว่าเราจะมาเรียนมหิดล
ใช่ใช่พี่อยากเรียนดนตรีที่มหิดล
ทำไมถึงอยากเรียนดนตรี
เออตอนมปลายเราเล่นดนตรีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราทำได้ดีแล้วก็รู้สึกว่าอยากต่อยอดมันอะไรเงี้ยก็คิดแค่นั้นเลยพี่ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยเราไปที่ไหนดีแบบดีที่สุดก็คงต้องมหิดลอะไรเงี้ยก็เลยอยากไปเรียนที่มหิดลพี่
ปักธงเลยไปเรียนมหิดล
ครับ ใช่พี่
แล้วเราก็มาเจอจีน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
จีนเนี่ยเกิดที่กรุงเทพแต่โตที่สุพรรณ
จริงๆผมย้ายบ้านบ่อย
หนีหนี้ครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ผมตอนแรกอยู่กรุงเทพแล้วก็ไปชัยนาทแล้วก็ลงมาสุพรรณ
อืม
แล้วแต่คุณพ่อย้ายงาน
ใช่ใช่ครับแต่ตอนนี้ก็กลับมากรุงเทพเหมือนเดิม
แล้วก็เรียนมหิดล
ใช่ใช่ครับ
ของจีนทำไมถึงเรียนมหิดล
ก็จริงๆเหตุผลคล้ายๆแจ็คครับคือแบบว่าเล่นดนตรีมาตอนช่วงมปลาย
แต่เราย้ายโรงเรียนแบบย้ายจังหวัดบ่อยอย่างเงี้ยก็ยังได้เล่นใช่ไหม
ผมเรียนเป็นโรงเรียนประจำครับ
อ๋อ
โรงเรียนประจำตั้งแต่มหนึ่งยันมหกเลยคือบ้านก็ย้ายไปแต่ว่าเราก็เรียนที่เดิม
เรียนที่ไหนนะครับ
ผมเรียนภปรครับตรงสายเจ็ดนครปฐม
อ๋อมันเป็นโรงเรียนประจำเหรอ
ใช่ใช่ครับ
เสร็จปุ๊บเราก็เลยเข้ามหิดลเลยเพราะนครปฐมใกล้ๆกัน
อ่ะ <laughs> ก็ใช่ครับประมาณนั้น
<laughs> ถ้าพูดในเชิงแง่ของว่าเป็นคนดนตรีอ่ะเราเรียนมหิดลเราถูกต้องแล้วทีนี้ในแง่ของการใช้ชีวิตเนี่ยเคยคิดว่าว่ากูจะไปทำอะไรวะ
อ่าก็ย้อนกลับไปที่ผมบอกว่าณตอนนั้นมันไม่ได้คิดอะไรมากพี่ผมเชื่อแค่ว่าแบบไม่ว่าจะเรียนอะไรทุกอาชีพมันก็ต้องหางานทั้งนั้นพี่เดี๋ยวก็คงจะมีหนทางเองละมั้งอะไรเงี้ยผมคิดแค่นั้นจริงๆนะแต่ผมเชื่อว่าผมไม่ปล่อยตัวเองอดตายหรอก
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้พูดเอาเท่พี่แต่คิดงั้นจริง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 แล้วแม่ก็แล้วแต่มึงอะ
<laughs> แม่ว่ากูคงห้ามมึงไม่ได้หรอกถ้ามึงไปขนาดนั้นแล้ว
<laughs> โชคดีที่ที่บ้านเขาแล้วแต่ครับ
เขาสนับสนุนใช่ไหม
ใช่ผมก็เลยได้เรียนครับ
ไอ้เชี่ยเท่ว่ะจินเอาให้เท่นะ
<laughs> จริงๆก็เหตุผลคล้ายๆกันพ่อแม่ผมเขาก็
แล้วแต่เหมือนกัน
แล้วแต่แต่ว่าเหมือนแบบว่าถ้าจบแล้วจะทำอะไรก็คิดดีๆด้วยอะไรเงี้ยแบบว่าจะทำงานยังไงอะไรอย่างงี้
แล้วพอจบมาปุ๊บเราปักธงเลยว่ากูต้องเป็นศิลปินให้ได้
ก็ปักไว้ครับ
เออมันก็เป็นหนึ่งในนั้น
อันนี้คือธงเลยใช่ไหมว่าหลังจากเรียนดนตรีฉันต้องเป็นศิลปินให้ได้
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับพี่แต่ว่ามันก็มีแผน B อยู่อะไรเงี้ยแต่บอกว่าแผน
ใช่ใช่
B มันก็หลวมๆหน่อย
แผน B ของพวกเราคืออะไรอ่ะ
ต ตอนที่วงยังแบบว่าสร้างรายได้ไม่ได้อะไรเงี้ยผมมีแบบไปทำ เอ อาร์ ศิลปินไปเป็นครูสอนร้องเพลงอะไรเงี้ย
จริงไหมเนี่ย
จริงครับ
เอ อาร์ ศิลปินนี่คือ เอ อาร์ ศิลปินวงอะไร
ตอนนั้นก็เป็นฟรีแลนซ์ครับพี่
ถ้าถ้าใครแบบขาด เอ อาร์ อย่างเงี้ยเราไปดูแลให้ได้
ใช่แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้มีประจำอยู่วง One and Dog อยู่ช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
เออ
ใช่แล้วก็แบบเฮ้ยมันเริ่มได้ก็เลยแบบว่าส่งต่อให้อีกคนแล้วก็แบบว่าเฮ้ยเดี๋ยว fade ออกนะครับพี่ๆอะไรเงี้ย
อ่าอ่าปอน้ำวนเขาว่าไง
เขาก็โอเคครับเขาน่ารักเขาก็ยินดีกับเราแบบว่าสอนตลอดด้วยอะไรเงี้ยก็ได้จากเขามาเยอะเหมือนกันครับ
ปอน้ำวนนิสัยดีเนาะ
น่ารักครับ
เป็นคนแบบนุ่มนิ่มอ่ะนึกออกไหมเออเป็นคนนุ่มนิ่มแล้วแผน B ของจีนเป็นไง
ก็สอนกีตาร์เหมือนกัน
อ๋อเป็นครู
ใช่ใช่ครับแล้วก็ผมจะมีขายเสื้อมือสองเป็นเสื้อวงด้วย
จริงป่ะ
ขายใน ไอ จี อะไรเงี้ยเหมือนมันเป็น passion อีกอีกอย่างหนึ่งของจีนด้วยจีนจะชอบพวกเสื้อวงดนตรีอะไรเงี้ย
เสื้อยืดผ้าบางห้าสิบอะไรเงี้ยหรอ
feel feel นั้นครับ
พี่ไม่มีเยอะมากทุกวันนี้ไม่ได้ใส่ละบางทีแบบกวดขาดกวดอะไรเงี้ย
สายเก็บสายเก็บ
แต่จริงๆที่ผมขายของเนี้ยบางทีแบบว่ามันเลือกเวลาได้ว่าแบบสมมติว่าวันนี้มีทำเพลงกับแจ็คงั้นวันนี้ก็ไม่ต้องขาย
มีช่องทางการดูสินค้าไหม
ไอ จี ครับชื่อร้าน Bugman Store ครับ B U G M A N store
บัคแมน
ครับ
บัคแมนสโตร์
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไปดูบ้างนะเสื้อฮาร์เลย์อะไรอย่างงี้มีไหม
จริงๆผมเน้นเป็นวงมากกว่าครับเพราะฮาร์เลย์ผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
อืมอืมอืมเสื้อวงนี้วงประเภทไหนซาวการ์เด้น
ก็มีมาเหมือนกันครับ
อ่า
ส่วนใหญ่ก็แบบจะเน้นราคาประมาณเจ็ดร้อยบวกลบไม่ไม่ค่อยขึ้นพันเท่าไหร่
เน้นจับต้องง่าย
ใช่ใช่ครับเน้นแบบให้มันออกเร็ว
ส่วนมากร้านเขาจะเป็นพวกแบบ indie rock อะไรเงี้ยแบบวงที่เขาชอบด้วย
อ๋อ The Strokes อะไรอย่างงี้มีไหม
ๆมีครับ
เหมือนเขาจะเน้นแบบว่าที่เราแบบเซียนจริงถึงจะแบบกล้าเอามาเล่นอะไรเงี้ย
เฮ้ย หมายถึงว่าเราก็อินกับเขาแหละวงที่เราจะขายอ่ะเหมือนเราต้องต้องเคยฟังแล้วเคยศึกษามาแล้วด้วย
บางทีก็รู้แต่ไม่เคยฟังก็พอได้มาเอ้ยลองฟังหน่อยดิเออเอาดีนี่หว่า
อ่า นึกว่าจะบอกว่ารู้ไม่เคยฟังเขาหลอกขายไป
<laughs> อันนี้ก็มี
เอ้า
<laughs> เฮ้ยสัสกูต้องคิดไรเฮียวะกูจะถามตัวที่มันกูรู้จักดีกว่าวะแล้วของของแจ็คเนี่ยนอกจากเป็น เอ อาร์ แล้วมีแล้วมีอะไรอีกปะ
โหตอนนั้นก็มีสอนกับทำ เอ อาร์ ก็ manage เวลาไม่ค่อยไม่ค่อยได้พี่เพราะผมต้องแบ่งมาทำเพลงด้วยอะไรเงี้ย
แล้วสอนสอนเรื่องอะไร
ก็สอนร้องเพลงครับสอนแบบที่แบบพวกโรงเรียนสอนพิเศษอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่ใช่สอนเด็กๆอะไรเงี้ยฮะ
วันนี้ก็คือทุกอย่างเราก็ทำอย่างหลวมๆ
ผมอะเทหมดแหละผมทุบหม้อข้าวทำอย่างเดียวเลยครับตอนนี้
แปลว่าตอนนี้ทุกอย่างอ่ะถูกยุบลงไปเพื่อทำสิ่งสิ่งหนึ่งเรียกว่าวงเชอรี่
ใช่ใช่ครับ
ทำไมถึงเรียกว่าวงเชอรี่
ตอนนั้นแบบว่าตั้งวงเนี่ยเราคิดว่าเราอยากทำวงที่เป็นแบบ alternative rock อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเอ้ยชอบฟังเพลงประมาณนี้กันอะไรเงี้ยตอนนั้นมีสมาชิกสี่คนพี่สมัยเรียนอะไรเงี้ย
อืม
ใช่แล้วก็แบบ brainstorm กันว่าเอาชื่ออะไรดีอะไรเงี้ยมือกลองเราพูดมาแบบว่าเชอร์รี่ไหมมันดู contrast ดีนะแบบว่าเราแบบล็อกเว้ยเราซ่าเว้ยเชอร์รี่มันหวานมันดูน่ารักมันขัดดี
เหมือนตอนนั้นจะมีงานประกวดแล้วต้องหาชื่อวงแล้ว
เออ
ก็เลยแบบว่า
ส่งไปดิลองส่งไปก่อนเออทดลองทดลองทดลองตอนนั้นแบบว่าเฮ้ยถ้าเราพูดชื่อเราแล้วต่อด้วยชื่อวงอ่ะแล้วมัน
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ก่อน
flow อ่ะแสดงว่าผ่าน
อ่า
ตอนนั้นก็ไม่ค่อยมั่นใจอะไรก็ส่งไปก่อนจนเหมือนแบบว่าไปเล่นกันเสร็จแล้วเราเพื่อนแซวเฮ้ยนี่มันแจ็คเชอรี่นี่หว่า
อ่า
จีนเชอรี่นี่หว่าแล้วแบบเฮ้ย
ชื่อนี้มันก็ดู work
ดูแบบเรียกง่ายด้วยเขียนง่ายด้วย
เออ
ก็เฮ้ยเอานี่แหละเอานี้แหละก็เลยใช้เลยอะพี่
แต่เราก็เปลี่ยนจาก
ตัว C เป็นตัว S
เพราะว่า
ไม่มีเหตุผลคือมันดูสวยกว่าเฉยพี่
แค่นี้เลย
ไม่มีความหมายลึกซึ้งอะไรทั้งนั้น
พี่เข้าใจว่าเออพอดีผมแบบมีความหมายเกี่ยวกับชีวิตผมเนี่ยมันเกี่ยว
โอ้ ไม่มีพี่
ไม่เกี่ยวเลย
ครับ
แค่นี้เราต้องการชื่อที่โฟลว์เวลาพูดชื่อท้ายชื่อเรา
จริงๆในนั้นมันมีอีก meaning หนึ่งพี่จริงๆเราตั้งมาใกล้ๆกับวงวงเดฟที่อยู่ Small Room อะฮะเป็นเพื่อนกันเป็น roommate กันแก๊งกันอะไรเงี้ยฮะแล้วเหมือนเขาแบบว่าได้มาจากดาราที่เขาชอบชื่อจอห์นนี่เดปอะไรเงี้ยก็เลยเอามาแค่เดฟเราเปลี่ยนเป็นจาก
อ่า
พี พี เป็นตัว T อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่าแล้วของเรา
พวกผมมาติดอัม
แล้วมึงชอบใครกัน
ผมก็คิดไม่ออกกันจนไออดีตสมาชิกที่เป็นมือกลองอะเชอรี่สามโคก คือแต่ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่าที่มันไม่ดีแต่ตอนนั้นนะคือด้วยความวัยรุ่นอะพี่เอ้ยพวกเราแม่งกบฏว่ะ แบบว่าเฮ้ยพวกเราแม่งเอาชื่อแบบดาราที่แบบว่าเขาเป็นดาราแบบหนังผู้ใหญ่เป็นชื่อวงว่ะโอ้โหโคตรล็อกเลยอะไรเงี้ย เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีแบบ meaning ที่จะแบบสิบแปดบวกอะไรเงี้ยพี่
อ่าอ่าอ่าเราแค่แบบเราแค่ชื่นชอบชื่นชม
อีกเหตุผลหนึ่งที่ชอบคือมันรู้สึกมันขัดแย้งกับความเป็นวงตอนนั้นดีอะไรเงี้ยพี่
อืมดูว่าดูเป็นวงล็อกดูดูแต่ว่าใช้ชื่อเชอรี่
แต่ก็ดูขำด้วยที่แบบเฮ้ยจอห์นนี่เดฟกูเชอรี่สามโคกเว้ย
อ่าไปส่งนั้นไปส่งนั้นโอเคพอเราเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วมันมันใช้เวลาทั้งหมดกี่ปี
อะไรเงี้ย ปีนี้คือปีที่หกของเราแล้วป่ะ
ปีที่หก
ปีนี้ปีที่หก
ใช่ครับ
หกปีเนี่ยเพลงที่ทำให้ทุกคนรู้จักเราคือเพลง
ที่เท่าไหร่จิน
ที่แปดใช่ครับ
เพลงที่แปดแหละ
คือเพลงที่ไม่ได้สอนให้อยู่คนเดียว
ใช่ใช่เธอไม่ได้สอนให้ฉันอยู่คนเดียวครับ
คำถามพี่คือว่าเจ็ดเพลงที่ผ่านมาไม่นับเพลงที่แปดชอบเพลงไหนมากที่สุดทำแล้วรู้สึกว่านี่คือแม่งนี่คือ masterpiece ของเรา
ผมชอบเพลงที่หกก็รู้ดีครับ
ก็รู้ดี
ใช่
ทำไมถึงชอบ
ผมรู้สึกว่ามันปลดล็อกผมหลายอย่างอะไรเงี้ยผมไม่เชื่อว่าตัวเองทำแบบนี้ก็ได้เหรอทั้งการเรียบเรียงทั้งการเขียนทั้งการทำทุกอย่างผมรู้สึกว่าเราทำแบบนี้ได้ด้วยมันเหมือนมันปลดล็อกมองเห็นอีกด้านหนึ่งที่เราทำได้อะไรเงี้ยพี่แล้วก็มันเป็นตอนที่แบบเหลือกับจีนสองคนเพราะว่าเพื่อนอีกสองคนแยกย้ายกันไปตอนเรียนจบอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืมอืมเขาไปทำหน้าที่ของเขาละของจิมเนี่ย
เหมือนแจ็คเลยก็รู้ดีครับมันเหมือนแบบว่าช่วงก่อนมันจะเป็นเหมือน อี พี อัลบั้มแรกพอขึ้นมาเป็นเพลงที่หกแล้วมันค่อนข้างจะแบบแตกต่างกันออกไปทั้งวิธีการเรียบเรียงเพลงหรือแม้กระทั่งการเล่นกีตาร์ของผมด้วย
อืม
อืม
ก็เลยรู้สึกว่ามันปลดล็อกอะไรสักอย่างเหมือนที่แจ็คบอกเลยในช่วงเพลงนี้
เหมือนเริ่มแรกแบบพอจากสี่คนมาเหลือสองคนมันก็แบบเป๋ๆอะพี่นานเหมือนกันกว่าจะมาเกิดไอ้ซิงเกิลเนี้ยครับ
เหมือนจะหายไปประมาณแบบปีหนึ่งเลยครับ
มันโควิดด้วยตอนนั้นมันโควิดด้วยก็เป็นเพลงที่เกิดขึ้นช่วงโควิดอะไรเงี้ยพี่
พอเราเป็น alternative มาเนาะแล้วพอเรามาทำเพลงแบบเนี้ยกลายเป็น sound แบบโอ้โหซึมซึมลึกๆเนี่ยมันขัดไหม
ผมยังรู้สึกว่ามันยังไปด้วยกันได้อยู่
เราก็ยังรู้สึกว่ามัน
อืม
alternative นั่นแหละ alternative อะพี่มันก็กว้างครับ
ใช่มันกว้างมันกว้าง
เหมือนก็เลยแบบว่าไม่ได้ยึดติดอะไรกับมันขนาดนั้นพี่แบบขอแค่ว่าเออตอนนี้เรา happy มันเพราะก็โอเคอะไรเงี้ยครับกลายเป็นว่าพอโตขึ้นชอบเพลงเพราะกันอะไรเงี้ยพี่แต่ตอนเรียนก็แบบซ่าเว้ยพวกเราแบบ alter อะไรเงี้ย
<laughs> เออเข้าใจได้อ่ะทั้งสองคนเป็นคนที่แสดงความรู้สึกกับคนใกล้ชิดแล้วก็คนรักหรือครอบครัว ไหมอย่างเงี้ยเรียนโรงเรียนประจำเงี้ยเราได้เจอครอบครัวบ่อยเรามีการแสดงความรักกับเขายังไงหรือเขาแสดงความรักกับเรายังไงบ้าง
จริงๆที่บ้านผมเขาจะไม่ค่อยพูดกันตรงๆนะแต่มักจะแบบว่าทำนู่นทำนี่ให้มากกว่า
อ่าเป็นเป็นลักษณะการแสดงออกการกระทำ
ใช่ใช่ครับเขาจะไม่ค่อยพูดว่าแบบรักลูกนะอะไรคิดถึงไม่ค่อย
เหมือนกันเลย
แต่แต่แบบเขาจะแสดงออกมากกว่า
เขาเขินเปล่า
ก็อัดอะครับ
ของแจ็คอะ
คล้ายๆกันเลยครับผมเลยเฮ้ยคล้ายๆกันเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับที่บ้านผมเขาจะแบบว่า work hard กันนะพี่ชอบทำงานกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลามาแบบว่าโรแมนติกอะไรเงี้ยไม่ไม่ค่อยมีครับเขาก็จะไม่ค่อยแบบบอกรักเท่าไหร่แต่เขาก็จะแบบว่าดูแลอ้อมๆด้วยการแบบแสดงความรักด้วยวิธีอื่นอะไรเงี้ยผมก็เลยชินกับการที่แบบไม่ค่อยได้แบบว่าบอกรักคุณแม่ตรงๆอะไรเงี้ยเหมือนกันแต่จะเป็นการแบบว่าถามเขาแบบสบายดีไหมกินอะไรยังอะไรเงี้ยมากกว่าแบบอ้อมๆอะไรเงี้ย
อืมแล้วคิดว่าการแสดงความรักต่อคนรอบตัวของเราคนหรือคนใกล้ตัวเราอย่างเงี้ยคิดว่าเป็นเรื่องง่ายๆปะ
ผมว่ายากง่ายอยู่อยู่อยู่ที่แบบสถานะของคนนั้นกับเราอะไรเงี้ยพี่อย่างถ้าผมไปบอกรักน้องชายผมตอนเนี้ยผมอาจจะเขินแต่ถ้า
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเพราะว่าอะไร
<laughs> nature ครอบครัวพี่โตมาด้วยอย่างที่บอกว่าแบบ
เราโตมาด้วยแบบการกระทำ
ใช่แบบว่าเขาไม่ค่อยมาแบบเอ้ยรักนะลูกชายอะไรเงี้ยไม่ไม่ค่อยมี
<laughs> รักแต่ลูกชายเหรอ
ก็จะขนลุกอะพี่ฮะแต่บางบ้านเขาโอเคไงพี่บางบ้านเขาพูดกันปกติ
ของจีนก็เป็นแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
กับสาวไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม
แต่สาวนี่ปลอเลยรักทุกคนนะครับ
<laughs>
พี่อยากรู้ว่าในมุมของเรามันแสดงออกได้ง่ายไหมง่ายไหมของพี่นี่คือว่าบางทีอะพอเขินอะเขินกันไปเขินกันมาเชื่อป่ะตายไปแล้วยังไม่รู้เลยว่ากูรักมึงจริงเปล่าจะไปบอกกันตอนไหนสำหรับพี่นะพี่ก็เลยรู้ว่าเอ้กับเรามันง่ายป่าวะ
ผมน่าจะง่ายหมดยกเว้นกับครอบครัวแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่รักเขานะก็รักเขาแต่ว่าเขินหน่อยอะไรเงี้ย
ถ้าเราแสดงออกอยู่แล้วอย่างเงี้ยเออมันก็โอเคแล้วไงเพลงที่พี่จะถามวันนี้นะก็คือเพลง
เพราะฉันนั้นยังตั้งตัวไม่ทันตอนเธอไปไม่ได้ลาสักคำ
คำถามของพี่เนี่ยมีเยอะเพราะพี่ถือกระดาษเข้ามาละ นานๆทีพี่จะถือเข้ามาการเป็นวง
<laughs>
Cherry ในพศเนี่ยยากปะ
อืมผมว่ายากเลยคือมันไม่ใช่ทุกคนที่จะเตะลูกโทษนี้เข้าอ่ะพี่คือผมเชื่อว่าทุกคนน่ะตั้งใจทำผลงานให้ดีที่สุดอยู่แล้วแต่ว่าคนที่จะโชคดีหรือมีโอกาสยิงเราเข้าแล้วผู้รักษาประตูเขาเซฟไว้ไม่ได้อ่ะมันก็อาจจะแบบมีโอกาสยากทุกคนแม่งอยากเตะลูกนี้เข้ากันหมดเลยอ่ะพี่แล้วคนที่จะเตะมันเยอะมากอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ผมว่าเราก็โชคดีด้วยส่วนหนึ่งที่ timing ตอนนั้นมันได้คือเราปล่อยซิงเกิลนี้ไปอ่ะมันเป็นช่วงที่แบบผมรู้สึกว่าตอนนั้นมันไม่ค่อยมีใครปล่อยเพลงเลยอ่ะแล้วอัลกอริทึมอะไรมันก็ดันเราขึ้น feed เฉยเลยพี่ไม่ได้ยิง ad อะไรเลยอ่ะแล้วทุกคนก็เห็นเพลงเราเยอะมากมันก็คงถึงเวลาถึงโอกาสของเราแหละมั้งคนจะได้ฟังเพลงเราแหละแล้วทุกคนก็ดันชอบเพลงนี้เหมือนที่เราตั้งใจสร้างมันมาอะไรเงี้ยพี่
อืมอืมอืม
มันก็ยากเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเราไม่สู้ทำกันมาถึงวันนี้อะไรเงี้ยเราจะรู้ได้ไงว่าว่าเราเตะลูกโทษเข้าไปแล้วลูกนึงอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าถ้าแบบทำซ้ำแต่ทุกครั้งที่ทำซ้ำมันทำให้มันดีขึ้นไปอีกเรื่อยๆพี่วันหนึ่งมันต้องยิงเข้าสักวันนะพี่
อืมแล้วเรื่องนี้ความยากมันอยู่ตรงไหน
ความยากมันคือเราแก้ไขท่าเตะของเรายังไงพี่ให้มันยิงเข้าพี่
อืมนี่คือความยากที่เราบอก
ผมเชื่อเสมอว่าแบบว่าทำซ้ำอะถ้าทำเหมือนเดิมอะมันไม่มีประโยชน์พี่จะทำซ้ำๆเพื่อรอฟลุกไม่ได้พี่ในการทำซ้ำของเราคือต้องพัฒนาด้วยในจุดบั๊กของเราพี่ที่เราคิดว่ามันคือบั๊กผมจะทำอย่างนี้เสมอผมว่ามันยากทั้งแบบว่าจะหาบั๊กให้เจอยังไงแล้วแบบเราคิดว่ามันบั๊กเนี่ยมันใช่บั๊กปะวะหรือว่ามันดีแล้ววะ
อืม
มันเป็นอะไรที่ตอบยากมากเลยพี่แล้วแบบว่าเราจะมีโอกาสอีกไหมวะมันก็ยากมากที่จะรู้อะพี่มันไม่มีใครรู้อะรู้แค่ว่าวันนี้เราทำในส่วนที่เราทำได้ก็พอเราคิดว่ามันคือบั๊กเราก็แก้บั๊กของเราก็พออะไรเงี้ยพี่
พี่ชอบคำนั้นมากเลยที่บอกว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะเตะลูกโทษที่เข้าอ่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่
ไม่เจ๋งมากแจ็คเคยบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นถึงความสำคัญของคนใกล้ตัวก่อนจะเสียคนที่รักโดยไม่ทันได้ร่ำลาอยากรู้ว่าแจ็คเคยสูญเสียคนใกล้ตัวไปหรือเปล่าคือมันมีเอฟเฟกต์อะไรที่ทำให้เกิดเพลงเพลงเนี่ย
จริงๆเพลงนี้มันก็เกิดจากการที่แบบว่าเพื่อนสนิทในแก๊งเราเนี่ยแหละครับแบบว่าเขาไปไม่ได้ลาอะไรเงี้ยพี่
อืม
ใช่ก็เลยแบบเริ่มแรกผมโอเคกันเพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตอะพี่เรื่องพวกเนี้ยไปที่งานเขาครอบครัวเขาก็ไปเปิดหน้าให้ดูเนาะเหมือนแบบว่าเขาไม่ได้อุบัติเหตุอะไรไงพี่ก็แบบป่วยแล้วเสียอะไรเงี้ยก็เลยแบบสภาพเหมือนคนนอนนะพี่ก็ยังรูปหล่อเหมือนเดิมอะไรเงี้ยไปเปิดดูแล้วโหตอนแรกที่ผมคิดว่ามันแบบผมโอเคผมไม่ได้เป็นไรอะไรเงี้ยพอเห็นหน้าคือแบบผมร้องไห้เลยอะผมไม่ไหวแล้วเดินเดินออกมาแล้วแบบน้ำตาไหลเลยแล้วแบบรู้สึกว่าแบบเหตุการณ์นี้มันมันไม่เคยมีความรู้สึกนี้ในชีวิตมาก่อนนะพี่
อืมอืม
ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมรู้สึกว่าแบบผมอยากทำอะไรสักอย่างให้เขาอะ
อืม
ครับพี่แล้วผมมีความคิดหนึ่งที่แบบพูดกับเพื่อนตอนนั้นแบบใจร้ายเหมือนกันนะมันแม่งหนีไปแล้วสบายแล้วอะแต่มันไม่สอนเลยว่าเราต้องอยู่ต่อยังไงอะไรเงี้ย
อืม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 
ก็เลยได้คอนเซปต์วันนั้นเลย <laughs> คืนคืนนั้นหลังจากที่กลับมาอะไรเงี้ยครับ
ไอ้เชี่ย
ผมเลยรู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงของเขาผมผมตั้งใจเขียนให้เขาอะไรเงี้ย
ทำนานไหม
นาน
มีเปลี่ยนหลายเวอร์ชั่นในภาคของดนตรีนะ
อยากทำให้ดีที่สุดอะพี่รู้สึกว่าแบบพอจะตั้งใจทำให้เขาอะไรเงี้ยจริงๆพวกผมเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบ arrange หลายเวอร์ชันไม่ชอบแบบไม่ได้คิดเก่งขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเพลงเนี้ยรู้สึกว่าอยากพิถีพิถันกับมันอยากแบบเอาให้ที่สุดเลยว่าแบบอยากทำให้มึงอะ
บางเวอร์ชันเราก็เคยเอาไปเล่น
พวกผมชอบแอบเอาเพลงใหม่ไปเล่นสดเลยบางทีแบบว่าจะได้รู้ว่าเฮ้ยเล่นแล้วมันเป็นไงอะไรเงี้ยในห้องซ้อมบางทีมันไม่รู้ไงพี่
อ่าอ่ามันมันไม่เห็น feedback
ครับเล่นแม่งเลย
อ๋อโอเค
แฟนคลับที่ดูช่วงนั้นก็อาจจะได้ฟังเวอร์ชั่นที่มันไม่ค่อยเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่ใช่
อ๋อก็แล้วแต่ใครมาเจอตอนไหน
ใช่ <laughs> แต่เนื้อเพลงก็
เปลี่ยนน้อย
เคยมีการจากลาไหนสำหรับเราที่ไม่ได้ลากันให้ดีไหมก็น่าจะเรื่องเพื่อนนะเนาะเพราะว่าเพลงนี้มันก็เกิดมาจากเพื่อน
ครับ
ใช่
ของพี่นี่คือคำสุดท้ายเหมือนแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวเจอกัน
อืมคำนี้เหมือนกันนะเดี๋ยวเจอกันเนี่ย
เขาพยายามจะให้ของขวัญพี่หรืออะไรเงี้ยอืมพ่อพี่เขาพยายามจะให้ของขวัญพี่แล้วก็ว่าเดี๋ยวเจอกันนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพี่อาจจะต้องมีไปเล่นคอนที่เชียงรายพ่อพี่เขาอยู่เชียงรายแต่พอถึงวันปุ๊บก็คือ
<laughs> ครับ
ไปแล้ว พี่จะต้องไปงานแกก่อนยังไม่ได้ไปคอนเลยไปงานศพซะก่อนแล้ว เออตอนฟังเพลงอ่ะนึกถึงนะแต่ก็ อ่ะพยายามจะฟังในแบบกลางๆ
ครับ
เพราะไม่งั้นกูไปคนแน่นอน
ต้องฟังเชิงแบบเดี๋ยววิเคราะห์เพลงดีกว่า
เออประมาณนั้น
ถ้าฟังเอาอินเนี่ยแย่ใช่ไหม
เออใช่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 พี่เชื่อว่าอย่างโควิดที่ผ่านมามีหลายคนที่ไม่ได้ลากันเว้ย
เยอะเยอะ
บางคนแบบลาแต่แบบแตะตัวกันไม่ได้ลากันผ่านจอไปแล้วอะตอนเนี้ยอะไรเงี้ยพี่ว่ามันจะมีหลายคนคำถามที่พี่อยากรู้อะมันตอบตั้งแต่แจ็คบอกมาแล้วล่ะถ้าถามว่าใครอยู่ในเพลงอะมันก็คือเพื่อนแจ็คนั่นแหละ
ครับ
ตัว เอ็ม วี เนี่ยมีคนอินเรื่อง เอ็ม วี เยอะขั้นตอนที่พูดคุยกับผู้กำกับเนี่ยเรามีการโยนไอเดียอะไรไปไหมหรือว่าเอาเพลงให้เขาฟังก็แล้วแต่เลยครับ
เป็นอย่างที่สองพี่ส่วนมากผมจะบอกคอนเซปต์ว่าผมคิดอะไรกับเพลงนี้กันอะไรเงี้ยเราอยากให้เขาทำมาให้ดูก่อนดีกว่าว่าเขาคิดยังไงกับเพลงเราเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยมานำเสนอว่าแบบมันคือการอยู่คนเดียวในแต่ละช่วงอายุพี่แบบว่าเปิดมาเป็นแบบเข้าโรงเรียนอนุบาลเราต้องแยกกับพ่อแม่เป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยนี่มันคือเหมือนแบบถึงจะคนเยอะแต่ฉันก็เหมือนอยู่คนเดียวฉันไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ฉันอะไรเงี้ยไม่ได้อยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ย
นี่ซึ่งมันเจ๋งมากไหม
ดีครับผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากเลยแล้วก็ขยับมาแบบว่าเป็นวัยรุ่นก็เลิกกับแฟนสักพักก็แบบครอบครัวมีปัญหาพ่อแม่เลิกกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เหมือนเราโดดเดี่ยวอีกสักพักแบบคุณแม่ป่วยอีก
อืม
อะไรเงี้ยก็แบบเหมือนฉันอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้อีกแหละมันแบบแต่ละ step อะไรเงี้ยพี่ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบ cycle ของชีวิตบางคนหรือแบบมันเกิดขึ้นจริงได้พี่มัน impact นะ
แล้วด้วยแบบว่ามุมกล้องมันเป็นแบบว่า พี โอ วี ด้วย
ใช่
ก็เหมือนแบบว่าอาจจะเป็นแบบแทนสายตาของตัวเราเอง
ตัวเราเองในแต่ละวัยนั่นเองอะไรเงี้ยครับ
มันก็เลยแบบทัชได้ง่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผู้กำกับชื่ออะไรครับ
ครับ เขาชื่อแอมฮะในวิดีโอมีเครดิตครับ
แอมที่เป็นเป็นตากล้องเลยปะ
เป็นตากล้องตัวเล็กๆใช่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 
แอมพิชา เธออีกแล้วเหรอ แอมเคยถ่ายพี่
<laughs> แอมเก่งครับ
เก่งเก่งเก่งเคยถ่ายพี่งานแรกก็คือดวงเดือน
อ่า
ดวงเดือนเวอร์ชั่นพี่เข้าไป collab ด้วย
ครับ
อ่าแล้วก็ถ่ายเพลงพี่งานหนึ่งชื่อเพลงเต้นรำ
ครับ
ตัว เอ็ม วี ครับมันเล่าเรื่องราวตัวการดำเนินเรื่องตั้งแต่เด็กจนโตเนาะ
ครับ
จำได้ไหมว่าตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่หรือว่าเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรด้วยตัวคนเดียวให้ได้อะไรอย่างนี้โรงเรียนประจำอ่ะแน่นอน
อันนี้น่าชัดเจน
มันแน่นอนอยู่แล้ว
อันนี้ก็นึกถึงตอนนั้นเหมือนกัน
เฮ้ยเรารู้สึกไงวะแบบโรงเรียนโรงเรียนประจำอ่ะ
จริงๆก็เหงามากเลยครับด้วยความที่แบบว่าเข้าไปแล้วแบบเพื่อนก็ไม่มีใครรู้จักกันเลยสักคน
ผ่านไปสองปีเท่านั้นแหละกูไม่อยากกลับบ้านละ <laughs>
เดี๋ยวอยู่โรงเรียนเนี่ยแม่
เอออยู่เนี่ยแม่เออไม่เป็นไรกลับบ้านไม่ลูกไม่ดีกว่า <laughs> เอาตังค์มาก็พอ <laughs> ของของแจ็คครับ
ทัชสุดเลยก็คือตอนที่แบบว่าเรียนจบแล้วแม่แม่ไม่ให้ตังค์ละ
อ๋อ
เหมือนโดนแบบตัดหางจริงๆแบบความสัมพันธ์ของเรามันลดลงนะ
<laughs>
ไม่มีคนให้เงินแล้วนะ <laughs> นี่เราต้องแบบเผชิญโลกความจริงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ของจริงแล้วอะไรเงี้ยเหมือนอยู่คนเดียวเหมือนกันนะอะไรเงี้ยครับพี่
พอแจ็คพูดอย่างเงี้ยพี่รู้สึกแบบนึกถึงความพยายามเลยอย่างแม่พี่อ่ะพยายามจะหามาให้ แต่มันไม่มีเว้ยพี่ก็เลยไม่เคยรู้สึกว่าเหมือนพี่อยู่คนเดียว
เข้าใจพี่
กับอย่างแจ็คเนี่ยอาจจะเหมือนรู้สึกว่าอยู่คนเดียวเพราะว่าแม่ต้องการอยากให้เราเติบโต
ครับ
อยากให้เราเป็นผู้ใหญ่ที่ดีอะไรเงี้ยพี่ก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะตอนไหนที่พี่อยู่คนเดียวแล้วตอนของผู้คนน่ะตอนไหนคอมเมนต์มาบอกด้วยโอเคครับทั้งสองคนคิดว่าอยู่คนเดียวเก่งไหม
ผมอยู่ได้แต่ไม่รู้ว่าเก่งไหม
อยู่ได้กับอยู่เป็นอยู่เก่งนี่ไม่เหมือนกัน
ครับ
อยู่ได้คืออยู่ได้แต่ไม่ได้บอกว่าโอ้ยสบายมาก
ใช่ใช่ใช่
แต่อยู่ได้
มันก็แล้วแต่สถานการณ์ตอนนั้นว่าไอการอยู่คนเดียวเรามันยังไงอะพี่ถ้าแบบว่าไปทำงานคนเดียวที่แบบว่าไม่มีใครรู้จักอะไรเงี้ยก็เหมือนอยู่คนเดียวพี่แต่ว่าก็โอเคพี่ไปทำงานอยู่ได้
อืมอืมถ้าเลือกได้อะ
ถ้าถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากอยู่คนเดียว
เออเออเออของจีนเป็นไงครับจีน
คล้ายๆแจ็คเลยก็คือผมคิดว่าผมอยู่ได้แต่ว่าคิดว่าตัวเองน่าจะไม่เหมือนเดิม
ยังไงครับไม่เหมือนเดิมในเชิงไหน
จริงๆเมื่อก่อนก็เรียกว่าอยู่คนเดียวอยู่แหละแต่พอแบบว่าได้มาเจอแบบเพื่อนๆได้เจอแฟนได้เจออะไรอย่างงี้ผมรู้สึกว่าผมเปลี่ยนไปในทางที่ค่อนข้างดีขึ้น
<laughs> หมายถึงว่ามนุษยสัมพันธ์มันดีขึ้นแล้วอยากอยู่กับคนที่เยอะขึ้น
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับเพราะเมื่อก่อนผมจะเป็นคนที่แบบว่ากลัวการแบบว่าไปในที่ที่คนจะเยอะ
อืม
แล้วก็เหมือนแบบว่าไม่ค่อยกล้าพูดสบตากับคนอื่นอะไรอย่างงี้
อืมอืมอืม
อย่างช่วงช่วงเนี้ยเราได้มา
มาเจอสังคมเจอ
ใช่ครับผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างดีขึ้นอันนี้รู้สึกโอเค
ในความหมายก็คือว่าถ้าเกิดแบบถามว่าอยู่คนเดียวได้ไหมอยู่อยู่ได้
คิดว่าก็อยู่ได้ครับก็อาจจะเหมือนเมื่อก่อน
จะอยู่ได้แล้วอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีกับตัวเองเท่าไหร่
ใช่ครับ
คำถามสุดท้ายเชอรี่จะร้องเพลงเธอไม่ได้สอนให้ฉันอยู่คนเดียวกับพี่ได้ไหม
ได้ครับพี่ยินดีครับ
โอเค
<laughs>
เดี๋ยวฝากผลงานใหม่กันหน่อยตอนนี้น้องมีผลงานใหม่ละ
ครับผมก็ตอนนี้พวกเรา Cherry มีซิงเกิลล่าสุดเพิ่งปล่อยไปนะครับใน Channel Spicy Dit แล้วก็ Streaming ทุกแพลตฟอร์มนะครับชื่อเพลงว่าพอแล้วแต่อีกแล้วครับ
หากจะมีทางไหนให้พอเธอลบเลือนไปสักที
พอแล้วไม่คิดถึงแล้วแต่อีกแล้วก็คิดถึงอีกแล้วอะไรเงี้ยพี่หลอกตัวเองอะพี่
พอแล้วแต่อีกแล้วเหรอ
อยากรู้เป็นไงต้องไปลองฟังนะครับ
อ่า
เอ อ
อ้าวไปฟังเพลงกันเลยครับ
เพราะฉันนั้นยังตั้งตัวไม่ทันตอนเธอไปไม่ได้ลาสักคำกลับมาบอกวิธีฉันก่อนเธอไม่ได้สอนให้ฉันอยู่คนเดียว
เพราะฉันนั้นคิดถึงเธอเหลือเกินพยายามไม่นึกถึงหน้าเธอกลับมาบอกวิธีฉันก่อนมาสอนฉันก่อนวิธีการอยู่
ฉันแค่เพียงไม่อยากหายใจ ไม่มีเธอจะทำฉันไรไปอยู่ให้ไหว ไม่เคยเผื่อใจเอาไว้ ทุกทุกวันก็ยังเหมือนเดิม วันเวลาก็ยังหมุนไปไม่เคยหยุดพัก แม้ใจจะอยากหยุดพักอยากจะพบแค่เพียงได้บอกเธอ ขอได้เพียงแค่บอกลาในทางไหน ก่อนที่เธอ นั้นจะจากไป
เพราะฉะนั้นยังตั้งตัวไม่ทันตอนเธอไปไม่ได้ลาสักคำกลับมาบอกวิธีฉันก่อนเธอไม่ได้สอนให้ฉันอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นคิดถึงเธอเหลือเกินพยายามไม่นึกถึงหน้าเธอกลับมาบอกวิธีฉันก่อนมาสอนฉันก่อนวิธีการอยู่ คนเดียว เสียงปรบมือคือกำลังใจครับผม เอา ไม่พอใจซะแล้ว